อาจารย์หวง อาจารย์หวง
กุ้ยหลันมีอะไร
พ่อเขาอาการหนักค่ะ
พ่อของนายเป็นยังไง
เป็นไข้ปวด พูดเพ้อเจ้อ
หยุนไข่เอากล่องมาให้หน่อย
ครับ
อาจารย์พ่อเขาเป็นโรคเรื้อน
อาจารย์ ให้ผมไปด้วยนะครับ
ไม่ต้อง พวกนายจำไว้นะ อย่าพูดเรื่องนี้ถ้าคนอื่นรู้ว่ามีโรคเรื้อนจะแตกตื่น
ครับ
นายจับเขาไว้ฉันจะฝังเข็ม ฉันฝังเข็มให้พ่อนายแล้วเขาจะสงบชั่วคราว ฉันจะกลับเป่าจือหลินจัดยาให้พ่อนาย แล้วจะให้กุ้ยหลันเอามาให้
ผมไม่มีเงินสิบสองหยวน
ไม่ต้องหรอก
นายไม่ต้องเกรงใจอาจารย์หวงหรอกอาจารย์รักษาใครไม่เอาเงิน ที่สำคัญขอให้พ่อนายหายไวๆ
ดูแลพ่อนายให้ดี
เป่าจือหลิน
ยุนไข่
ครับ
ไปจัดยาชุดนี้ให้กุ้ยหลัน
ครับอาจารย์
อาจารย์หวงขอบคุณค่ะ
ถ้าคนที่เขาไม่รู้ก็จะคิดว่าสองพ่อลูกเป็นญาติกับเธอ
พวกเขาอ่ะน่าสงสาร วันก่อนจอมอึดไปแย่งยาที่ร้านยาหุยชุนมาให้พ่อของเขาโชคดีที่เขาไม่เอาเรื่องท่าทางเหมือนคนสิ้นคิดโชคดีนะฉันนึกถึงอาจารย์หวงก็เลยพาเขามาหาอาจารย์ค่ะ
พ่อเขาคงป่วยมานานแล้ว คงจะหลายปี ก็ทรมานมาก จริงสิ แล้วทำไมเธอถึงเรียกเขาว่าจอมอึดล่ะ เขาชื่อว่าอะไร
ชื่อของเขาเหรอฉันเองก็ยังไม่รู้ <laughs> อาจารย์หาอะไรเหรอ
ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ ในตำราแพทย์เล่มนี้มีอยู่บทหนึ่งบอกวิธีทำให้โรคเรื้อนบรรเทา นี่ไงเจอละ
เมื่อกี้ มีหมอใจดีคนหนึ่ง
ไม่มีคนดี โลกนี้ไม่มีคนดี เห็นเราเหมือนหมา มันเห็นพวกเราเป็นหมา ไม่มีคนดี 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 ไม่มี ไม่มีคนดี
สำนักข่าวเจิ้นหัว ทุกคนไปยืนรวมกัน
นี่คุณตำรวจ ที่นี่เป็นที่ส่วนบุคคลถึงจะเป็นตำรวจก็จะบุกรุกเข้ามาไม่ได้
ผมสงสัยว่าคุณแพร่ข่าวลือทั้งดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ราชการ ปิดเพื่อตรวจสอบเอาเอกสารเครื่องพิมพ์ไปให้หมด
ครับ
ฮะ
นี่พวกคุณไม่มีสิทธิ์
เฮ้ยเดี๋ยวคุณ คุณเป็นตำรวจรับใช้ข้าราชการกังฉิน คิดว่าปิดสำนักข่าว ชาวกวางโจวจะไม่รู้ความเลวของพวกคุณอย่างนั้นเหรอ
ท่านเยี่ยอย่าวู่วาม
จับทุกคนไปให้หมด
ครับ
ไป
ไปไปไป
ไปสิ
ไปไป
เดี๋ยวไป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 
ไป
เดี๋ยว
สถานีตำรวจกวางโจว
นี่ปล่อยพวกเราไปนะ
ไอ้หุบปาก ถ้าหากไม่อยากเจ็บตัว
เสี่ยวกวนอย่าวู่วาม
เรารายงานข่าวที่เป็นความจริงพวกเขาไม่มีหลักฐานฟ้องร้องเรา
คำว่าข้าราชการเขาจะว่าเราผิดก็ผิดเขายิงเป้าเราก็ยังได้
ฮะพวกเราต้องติดคุกเหรอ
โลกนี้ไม่ไร้เหตุผล ฝ่ามือเดียวปิดฟ้าไม่ได้